งั้นมาดูความรักเรื่องนี้ดีกว่า นี่โบราณเขาว่าไว้แบบนี้
ยังไงคะ
เมียสองต้องห้าม เมียสามตามตำรา หลายคนถามอะไรเมียสองต้องห้ามเมียสามตามตำรา
เออ
คุณงงไหม
งง
คุณไม่เคยได้ยินคำโบราณนี้ใช่ไหม
เออเออ
คืออย่างนี้ครับ โบราณบอกว่าห้ามมีเมียสองคนหรือมีเมียสี่คนเป็นเลขคู่ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะโอ้โหจับกลุ่มกัน แล้วปะทะกันได้
อ๋อ
ดังนั้นถ้ามีเมียหนึ่งนะก็ไม่มีปัญหา
อ๋อ
ถ้ามีเมียสองเดี๋ยวจะมีปัญหาเพราะเขาแยกกันเขาทะเลาะกัน
อ่า
ต้องมีเมียสักสามพอมีเมียสามเนี่ยเขาจะคุมเชิงกันอยู่ จะไม่มีใครทำอะไรกัน
หรอ
ฝ่ายชายก็สบายเอาสักสาม
จริงเหรอคะ
<laughs> นี่แต่บางคนบอกว่าเมียสองต้องห้ามเมียสามตามตำรา แต่ถ้าเมียหนึ่งเดินมานะคุณตัวใครตัวมันละมึง
เออจริง
นี่บอกแบบนี้
แต่นี่คือยังไงคะ
อันนี้เกินสาม
นี่เกินสามไปมากนะ
นี่เกินสามคุณ นี่มี8แล้วนะฮะ
เออ
เรื่องนี้นะโหกำลังดังในโลกโซเชียลเลย จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ ผมเลยหยิบมาเล่าให้ฟัง นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นคลิปไวรัลที่ถูกพูดถึงในออนไลน์อย่างมากเลยฮะ หลังจากคุณบอลเชิญยิ้มเนี่ยนักแสดงตลกชื่อดังและทีมงานโจ๊กเกอร์แฟมิลี่ไปสัมภาษณ์นายณัฐพงษ์เฉียบแหลมอายุ 33 ปี คนรู้จักกันในนามองค์ดำโสรส อาจารย์สักยันต์และเป็นเจ้าสำนักสักยันต์อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมสัมภาษณ์ผ่านรายการชำแหละโซเชียล พบว่าองค์ดำนะคุณนะพาสาวๆทั้ง 8 หรือเรียกกันว่ามเหสีทั้ง 8 องค์
ค่ะ
แต่ละองค์เนี่ยรูปร่างหน้าตาดีดีฮะ
อืม
สวยน่ารัก และทุกคนเนี่ยคุณดูเข้ากันได้ดีฮะเหมือนเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเป็นครอบครัวเดียวกัน
อืม
หลังคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปหลายคนตั้งคำถาม โอ้โห องค์ดำโสรสหรือว่าขุนแผน 2022 แล้วมั้งเนี่ยมีเมียมากถึง 8 คนขนาดนี้ ดูแลยังไง และแต่ละคนสิคุณดูสิ โอ้โห ขาวใสทั้งนั้นเลยฮะ
สวยๆทั้งนั้นเลย
ดูแลยังไงใส่ใจให้ความรักความอบอุ่นกับเมียทั้งหมดอย่างไร ใช้อะไรฮะถึงมัดใจเมียได้นะครับ แล้วก็เชื่อว่าต้องมีคนอิจฉาองค์ดำแน่ๆ เขาบอกโอ้โหทำไมล่ะฮะ คุณกิติศักดิ์วิรชัยเจริญสุขทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
เอ๊ะ เอาพี่ติสายผี
คุณ พิติสายผีคราวนี้มันก็เกี่ยวข้องกับพวกนี้นะคุณนะไสยศาสตร์อะไรเงี้ยแต่พิติเนี่ย เป็นอีกคนหนึ่งที่อยากรู้เคล็ดลับการครองเรือนขององค์ดำโสรสก็เลยลงพื้นที่ไปยังสำนักสักยันต์ขององค์ดำโสรส
อืม
พิติเนี่ยสอบถามองค์ดำ องค์ดำยอมรับว่าผมเนี่ยมีเมียทั้ง 8 คนจริง ในรายการผมไม่ได้สร้างคอนเทนต์นะแต่ละคนเนี่ยเจอกันต่างสถานที่ต่างวาระ แต่รักสุดใจพอๆกันทั้งหมดเลย
จ้า
คนเรามีหัวใจกี่ห้องคุณ
สี่ห้อง
4ห้องอันนี้แบ่งเป็น8ห้องนะนี่แบ่งให้ทั้ง8เลยนะฮะ
อืม
โดยเมียคนแรกชื่อว่าน้องสไปร์ฮะเป็นคนศรีสะเกษเจอกันในงานแต่งปัจจุบันอยู่กินด้วยกันมาเป็นปีที่6แล้ว คนที่2ฮะน้องแอลฮะชาวกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมฮะเจอกันที่ตลาดขายของอยู่กินด้วยกันมา5 ปีแล้วนะก็ไล่ตามอายุการอยู่กินกันมานะ
ค่ะ อา
6 ปี 5 ปีนะฮะคนที่3ชื่อน้องแนนฮะเป็นชาวนครปฐมฮะเจอกันที่โรงพยาบาลอยู่กิน3 ปีครึ่ง
อืม
โหต่างที่ต่างเจอจริงๆนะฮะ
ค่ะ
คนที่4ฮะน้องมะปรางชาวสงขลารู้จักกันผ่านอินสตาแกรมอยู่กินด้วยกัน2 ปีกว่าแล้ว คนที่5ฮะแพรรี่เป็นชาวร้อยเอ็ดฮะรู้จักกันทาง Facebook อยู่กินด้วยกัน2 ปี ส่วนคนที่6เนี่ยน้องหมวยหรือน้องสตางค์มี2ชื่อฮะรู้จักกันทาง TikTok อยู่กินด้วยกันมา1 ปีกว่าวันนี้ยังไม่หมดฮะคนที่7คุณน้องฟิล์มเจอกันตอนไปไหว้พระที่องค์พระปฐมเจดีย์คนนี้อยู่กินด้วยกันมา1 ปีครับและคนสุดท้ายครับคือน้องมายเจอกันตอนไปเที่ยวพัทยากับภรรยาอีก4 คนโอ้โหคุณ
อืม
ตอนนั้นองค์ดำไปกับภรรยา4 คนแต่ไปเจอน้องมายนะฮะแล้วก็คบหาดูใจกับน้องมายอีกคบกับน้องมายอยู่กินกันมาได้ประมาณ1 ปี ส่วนลูกๆที่เกิดกับภรรยา มีทั้งหมดเนี่ย9 คน
ค่ะ
ซึ่งในจำนวนนี้2 คนอยู่ในครรภ์จ้ะ
ยังท้องอยู่
ยังท้องอยู่จ้ะนี่ฮะ องค์ดำยืนยันว่าเมียทั้ง8เนี่ยผมเองเนี่ยไปทำพิธีสู่ขอจากพ่อแม่ของฝ่ายหญิงทุกคนถูกต้องเป๊ะๆก่อนที่พามาร่วมชายคาเดียวกันก็บอกภรรยาทุกคนบอกเมียทุกคนน่ะเมียจ๋าเรามาอยู่ด้วยกันนะมาอยู่กับองค์ดำนะองค์ดำก็ไม่ได้มีเงินเดือนให้ทุกคนต้องช่วยกันทำมาหากินกับองค์ดำนะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะแต่ผมเองก็ทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวที่ดีดูแลค่าใช้จ่ายภายในบ้านและดูแลค่าการศึกษาของลูกๆทุกคนจริงๆคุณดูสิรายล้อมด้วยสาวๆเมียทั้งหมดนะฮะ
อืม
เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียยังไงช่วยกันนะ แฟนขายสบู่บ้างขายชุดนอนบ้างขายครีมบ้างไอตัวเราเนี่ยเปิดร้านมาล่าเปิดร้านมาล่าให้เด็กไปขายตามตลาดนัดตามตลาดทั่วไป เราตกลงตั้งแต่วันแรกที่เราคบกันแล้ว ไม่มีการใครเลี้ยงใครมีแต่การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ช่วยกัน ใช่ฮะ ใช่ครับเวลาผมสักผมก็จะเจียดเงินจากสักไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ วันนี้ผมไม่ได้เปิดเพราะโควิด ร้านมาล่าก็ไม่ได้เปิด มันต้องกลายเป็นพวกเขานะที่ช่วยกันจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ผมพูดแบบไม่อายอ่ะแต่ผมไม่ใช่แมงดานะแต่คือวันนี้ผมก็ไม่มีหนทางไงแต่พวกเขายังพอมีหนทางเขาก็ช่วยเรา
ก็คือต่างคนต่างช่วยแหละฮะ
เชื่อว่าหลายคนมีคำถามเกี่ยวกับข่าวนี้นะคะว่า
ครับ
1วันนี้ฉันต้องมานั่งดูคนมีเมีย8คนเหรอหรือ2เอ๊ะแล้วเขาแบ่งความสัมพันธ์กันยังไงเมีย8คนอยู่กันได้จริงเหรอแต่คำถามที่คุณผู้ชมถามมาเยอะที่สุดคือ
ครับ
แบ่งเวลาให้เมียแต่ละคนยังไงเหรอ
นั่นสิฮะ
8คนคืนไหนยังไงแบบสัปดาห์หนึ่งต้องแบ่งยังไงอะ เขาบอกว่า คือตอนนี้ครอบครัวพอมีสมาชิกเพิ่มก็อยู่ระหว่างสร้างบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมตอนนี้พักอาศัยอยู่ในห้องนอนภายในตำหนักตำหนักอะไรดิฉันก็ไม่รู้นะคะแต่เขาบอกมาแบบนี้ค่ะ
ครับ อ่าฮะ
เขาเรียกบ้านว่าตำหนักตำหนักเขามี1ห้องโถงใหญ่3ห้องนอนส่วนใหญ่องค์ดำจะนอนอยู่ตรงโถงกลางค่ะ
นี่ฮะ
ส่วนภรรยาจะนอนในห้องห้องละ2คน
ครับ
ห้องแรก แอลนอนกับไมค์
อ่าฮะ นี่กำลังไล่เรียงอยู่ใช่ไหมว่า L คือคนไหน
แอลนี่คนที่ 2 ใช่ไหมแอลคือคนที่ 2ไมค์เนี่ยคือคนที่
ไหน ครับ คนสุดท้าย
คนสุดท้องเขาใช้คำว่าคนสุดท้อง
ยัง คนสุดท้ายจริงๆคนที่8
ไมค์คนที่8แอลนอนกับไมค์ห้อง2 แพรนอนกับมะปรางห้อง3ฟิล์มนอนกับหมวยหรือสตางค์
ครับ อือฮึ
ส่วนภรรยาคนแรกคือสไปร์เนี่ยกับลูกนอนที่บ้านอีกหลังที่อยู่ติดกัน
ครับ
แนนภรรยาอยู่ในหอที่โรงพยาบาลก็ไปมาหาสู่กันตลอดเวลา
อ่าฮะ
เขาบอกว่าแบ่งห้องกันนอนแบบนี้
ครับโอ้โห
แบ่งเวลาให้เมียยังไงไม่รู้แต่เคล็ดลับที่ทำให้เมียทั้ง8คนอยู่ร่วมกันได้องค์ดำบอกว่าผมไม่ได้เล่นของไม่ได้มีดี
เออ
ให้คนในบ้านยิ้มให้แล้วก็ให้คนละ 200 200
อะไรหรอก สิ่งสำคัญคือหัวใจ
ครับ
เข้าอกเข้าใจกันให้เกียรติซึ่งกันและกันภรรยาผมทุกคนไม่มีใครทะเลาะกันเลยทุกคนเท่ากันหมดยกเว้นให้คนนึงก็แล้วกัน
ยิ้มเดียว ก็ ลูกยายแม่เมียอะไรเงี้ยเราถือเคล็ดว่า คนในบ้านได้กินแล้ว เราถือเคล็ด ก่อนที่จะออกไปให้คนข้างนอกกินคนในบ้านต้องอิ่มก่อน
สไปร์ภรรยาคนแรกสูงกว่าคนอื่น
ที่เรา
นิดนึง
ครับ
ผมไม่ได้อยู่ด้วยอำนาจผมอยู่กันด้วยหัวใจฮะ ผมจึงอยู่ด้วยกันได้ ผมไม่ได้ใช้อำนาจกับพวกเขา ผมไม่ได้บังคับพวกเขามา ผมไม่ได้ไปเอากดขี่ข่มเหงเขา หัวใจล้วนๆนะ และความเข้าใจบ้านผมความเข้าใจมากกว่าความรัก ถ้ามีแต่ความรักไม่มีความเข้าใจยังไงก็พังฮะ แต่บ้านผมเน้นความเข้าใจมากกว่าความรัก
ชิงดีชิงเด่นกันบ้างไหม
ไม่มีฮะ ไม่มี ไม่เคยแบบยกพวกตบกันอะไรไม่มีหรอก <laughs> ไม่มีก็อยู่กันปกติ
อยากจะมีเพิ่มอีกไหมคนที่9
ผมตอบไม่ได้ ผมกลัวผิดสัจจะ ผมให้คำตอบพวกพี่ไม่ได้ว่าจะหยุดหรือจะไปต่อ ผมไม่รู้ว่าอนาคตวันข้างหน้าเป็นยังไงเพราะวันพรุ่งนี้มันไม่มีอยู่จริง เลย
โอ้โหเมื่อกี้เราเห็นคลิปบางส่วนนะควงคู่กันมา
ก็คือแบบ ให้คนในบ้านยิ้มให้แล้วก็ให้คนละ200 200
8 ต่อ 1 ชายอยู่ตรงกลางสาวๆ8คนอยู่เคียงข้างนี่นะฮะค่อยๆเผยทีละคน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 องค์ดำเนี่ยอยู่ตรงกลางโอ้แต่ละคนก็สวยจริงๆนะคุณนะ
ค่ะ สวยจริงๆสวยจริงๆ
รวมเป็น 8คนนะฮะเรื่องการอยู่ร่วมกันของเมียองค์ดำทั้งหมดเนี่ยคุณบอลเชิญยิ้มได้พูดคุยกับทั้ง8คนซึ่งทีมข่าวของเราได้ขออนุญาตใช้คลิปจากคุณบอลและก็ทีมงานโจ๊กเกอร์แฟมิลี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างน้องสไปร์ในฐานะภรรยาคนแรกเนี่ยนะครับเล่าเรื่องราวความรักเอาไว้ว่าองค์ดำเนี่ยมาบอกตรงๆเลยว่ากำลังจะคบกับหญิงอื่นด้วยแต่สไปร์เนี่ยรักสามีมากรู้สึกเป็นห่วงว่าจะเจอคนไม่จริงใจและคนมาหลอกนอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะอยู่ด้วยใจ พอถึงวันที่สามีเนี่ยพาอีกคนเข้าบ้านมานะฮะก็จะเรียกมาถามชื่อนะเพราะว่าเหมือนเป็นซอใหญ่นะ
ค่ะ
ซอใหญ่ก็ต้องเรียกน้องๆมาถามชื่อชื่ออะไรเหรอเธอมาจากไหนแล้วเธอสอบประวัติกันนิดนึงนะฮะภรรยาคนอื่นๆยอมรับว่าตอนแรกก็ตกใจนะแต่มันแพ้ทางองค์ดำนะคุณ
จ้า
เพราะองค์ดำเนี่ยโอ้ช่างมีเสน่ห์เหลือเกิน แพ้สายตาเวลาที่เขามองมา เป็นผู้ชายอบอุ่นสามารถฝากผีฝากไข้ได้ดูแลพวกเธอได้ฟังเสียงพวกเธอฮะ
วันที่มาเจอ
เขาก็บอกตรงๆบอกตรงๆเลยว่า พี่คุยกับคนนี้อยู่นะพี่มีคนนี้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแค่ถามไปว่าเขาโอเคไหมโอเคกับเราไหมโอเคกับครอบครัวเราไหม
เป็นผู้หญิงที่สปอร์ตมากนะคือจะบอกว่าทั้งหมดที่นั่งเนี่ยคือ ผมยอมรับไม่โคตรแมนเลยนะหนูทำใจยังไงหนู
ก็คือเราแค่เป็นห่วงว่าเขาจะเจอคนที่แบบไม่จริงใจเขาหรือเปล่ามาหลอกเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่อย่างอื่นเราก็ไม่ได้คิดมากอะไรค่ะ ค่ะเพราะว่าเราอยู่กันด้วยความเข้าใจมากกว่า
แล้ววันที่เข้ามาบ้าน
ก็เรียกคุยค่ะ
ชอบอะไรตัวเขา
เขามีเสน่ห์ค่ะหนูเป็นคนแพ้สายตาคน เวลาเขามองประมาณนี้ค่ะเขามอง
เขามองไง
ผมก็มองปกติ
คือกุ้งกิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ผมก็ปกติผมก็มองอย่างเงี้ยก็มองปกติแต่
มันมองแล้วมีอะไรอะค่ะ
แล้วสรุปมีไหม
มี
คนสุดท้องเลยทำไมเราถึงยอมเป็นคนที่8
หนูชอบแบบว่าการอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไปอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยอยู่กับพี่อะไรเงี้ยค่ะน่าจะสนุก
อีโยมึงฟังไว้ มันน่าจะสนุก
นี่คุณผู้ชมส่งมาผมเนี่ยมีคนเดียวผมปวดหัวแล้วนะฮะอย่าเยอะเลยองค์ดำอะไรเงี้ยนะฮะแต่เราเสนออีกนิดหนึ่งแล้วกันครับเราคุยกับน้องมะปรางภรรยาคนที่4ขององค์ดำซึ่งกำลังตั้งหน้าตั้งตาแพ็คไดฟูกุส่งขายกับลูกค้าที่สั่งผ่านออนไลน์นะครับเราถามเรื่องแบบนี้เพราะเมื่อกี้คุยกันไปแล้วว่า
นี่ก็คืองานประจำของหนู
แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยอยู่กับองค์ดำได้ยังไงนะครับแต่ทีนี้ก็ถามน้องมะปรางว่าน้องมะปรางอยู่กับสาวๆด้วยกันเองได้ยังไงเพราะรู้ว่าแต่ละคนก็มีฐานะเป็นเมียทั้งนั้นนะฮะ
ขายดีไหมจ๊ะ คืออยู่กันทั้งหมด8 คนเนี่ยผู้หญิงแบบมันก็ไม่มีปัญหาอะไรกันเลยใช่ไหม
ไม่มีเลยค่ะเหมือนพี่น้องแท้ๆเลยค่ะ
อืม
ไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่อึดอัดใจอะไรเลย
อืม รักองค์ดำตรงไหน
ตรงที่เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวได้ค่ะเป็นผู้นำที่ดีมาก ไม่เคยเจอผู้ชายแบบนี้เลย
จบไปเรื่องความรักของพวกเขาทั้งหมดนะฮะพูดถึงประวัติองค์ดำนิดนึงนะครับองค์ดำเนี่ยเป็นเจ้าสำนักสักยันต์ที่ตำบลโพรงมะเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะฮะแล้วก็เปิดร้านหม่าล่าแล้วก็ขายของออนไลน์ด้วยคือตั้งแต่ 6-7 ขวบเนี่ยองค์ดำเริ่มเรียนวิชาสักยันต์จากปู่ทวดนะครับที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงที่เพชรบุรีนะฮะพออายุได้เข้าสู่วัยรุ่นนะฮะ 15-19 นะครับเคยเป็นเด็กเกเรถึงขั้นรับจ้างตีคนทวงหนี้นะเคยทำให้พ่อแม่เนี่ยร้องไห้มาแล้วเพราะว่าถูกเพื่อนหลอกไปส่งยาเสพติดจนองค์ดำเนี่ยติดคุกมาแล้วนะครับ แต่ชีวิตพลิกผันฮะหลังไปอยู่กับหลวงพ่อทองและตั้งปณิธานว่าจะขอทำดีจนวันตายนะครับโดยใช้เวลาเพียงเดือนเดียวเรียนการอ่านลายการสักยันต์และการใช้หมึกกับอาจารย์หลายสำนักส่วนชื่อองค์ดำมาจากหลวงปู่ท่านหนึ่งทักว่าเคยเป็นฐานของสมเด็จพระนเรศวรก็เลยจุดธูปขออนุญาตใช้ชื่อนี้และคำว่าโสรสมีคนบอกว่าเป็นชื่อมงคลจึงตั้งชื่อว่าองค์ดำโสรสนะครับนอกจากนี้ก็เป็นเจ้าของช่อง YouTube นักบุญเลือดเย็นและก็เพจ Facebook กระทรวงการยิ้มนักบุญเลือดเย็นด้วยนะฮะทำงานเพื่อสังคมช่วยเหลือคนเร่ร่อนคนพเนจรและก็ยากไร้มาตั้งแต่ปี 63 จัดแคมเปญยิ้มละ500เพื่อนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ
ทีมงานตำรวจเอาไว้
ล่าสุดนะครับก็
ในขณะที่รถพัง หมดนะฮะแล้วเขาได้พูดมาคำหนึ่งอยู่ดีๆก็พูดขึ้นมา
เพิ่งจะนำทีมงานลงพื้นที่ย่านพระราม 5 นำเงิน 15,000 บาทไปช่วยเหลือคนเก็บขยะ
เขาเคย ผมไม่ได้ฆ่าไถ่เงินของเพื่อนผม
ที่มีแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยนะครับเหตุการณ์นี้นะฮะ
ทำถูกกฎหมาย
แล้วก็ซ่อมแซมที่อยู่อาศัยที่ทรุดโทรมให้ครอบครัวนี้
ฉะนั้นแล้วเงินเนี้ย พี่ต้องจะจ่ายค่าไฟค่าน้ำพี่ต้องจะซื้อข้าวพี่ต้องจะไปรักษาคุณแม่
ซึ่งองค์ดำก็ไม่อยากให้สังคมจับจ้องว่ามีของดีอะไรถึงมีเมียมากถึง 8 คนแต่สิ่งที่อยากให้รับรู้ก็คือการทำงานเพื่อสังคมและก็เป็นนักบุญทุนตัวเองเขาใช้แบบนี้
เอาไว้ให้ป่าซื้อยาดูแลได้หมด ในเมื่อวันนี้เมื่อวันนั้นพี่ด้องเป็นคนที่มีหัวใจให้พวกผมก่อน ฉะนั้นวันนี้
ไม่มีการเปิดรับบริจาคใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
พี่ต้องได้รับหัวใจจากพวกผมบ้าง
ขุนแผน 2022 แล้วบางคนบอกแบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาเยอะมากนะคะหลายคนถามว่า
ครับ
ฉันได้อะไรจากข่าวนี้หรอทำไมฉันต้องมานั่งดูองค์ดำที่มีเมียเยอะๆคือเอาจริงๆคุณผู้ชมเรานำเสนอข่าวนี้เพราะว่าอยากจะให้เห็นว่าเฮ้ยสังคมเดี๋ยวนี้เนี่ยแบบนี้มันก็มีด้วยนะจากเมื่อก่อนนะเราเรียนรู้กันมาว่าสังคมผัวเดียวเมียเดียวแต่ทุกวันนี้เหมือนโลกมันเปลี่ยนไปมากขึ้นแล้วมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ครับ ครับ ครับ